เจริญพร วันนี้ตั้งใจจะมาชื่นชม คุณดวงฤทธิ์นะ ที่ จัดกิจกรรม ปาอุจจาระ คืออนุญาตให้คนเข้าปาอุจจาระใส่ตนเอง เพื่อเป็นการแสดงออก เชิงสัญลักษณ์ ว่า ไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจกับการที่ พรรคการเมืองที่ตัวเอง เชื่อถือ หรือที่ตัวเองสนับสนุน ก็คือ พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับสองลุง ที่ต้องชื่นชมเพราะว่า เขาทำตามที่พูด แม้ว่าเขาจะพูด ในแบบที่ ไม่มีใครมาแบบรับรองนะ คือไม่มีใครมาท้าทาย ไม่มีใครมาบอกว่าคุณต้องทำนะ หรือคุณมั่นใจอย่างนู้นอย่างนี้นะ มั่นใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือในส่วนของเขาเนี่ยเขาเชื่อมั่นแหละว่าจะไม่มีเหตุการณ์ทำนองนั้นเกิดขึ้น ก็เลยกล้าประกาศว่า ถ้าพรรคที่เขา ให้การสนับสนุน ทำ เขาก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้ ซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเพราะว่าเราเห็นไม่บ่อยนักนะ กับคนที่ กล้า ทำในสิ่งที่ หลายๆคนรู้สึกขยะแขยง มันไม่ได้ประเด็นว่าปาอะไรอะนะต่อให้เป็นการปาหิน ปานุ่นหรือเป็นการสาดน้ำโคลน หรือเป็นการ จับโยนบก หรืออะไรที่เบากว่านั้น เช่นอาจจะเป็นการ ซ้อม <laughs> ไม่รู้อันไหนเบากว่าอะไรนะเอาเป็นว่าเป็นอะไรที่ เรื่องที่น่าชื่นชมอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันจะท้อนไปถึงนักการเมืองเนาะ การที่นักการเมืองเขาตระบัดสัตย์คือพูดแล้วไม่ทำเนี่ย มัน น่าละอาย ส่วนคนที่ พูดแล้วทำเนี่ยน่าชื่นชม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ ให้กับผู้คนในสังคมว่า คนจริงต้องเป็นแบบเนี้ย คนที่พูดแล้วทำ ตามที่พูด และสิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่พูดนั้นนะต้องเป็น สิ่งที่ดีงามเลยนะ ไม่ใช่ว่า ถ้ามันไม่ได้อย่างนี้ฉันต้องไปฆ่าใครตายอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เหมาะ คือให้คำสัญญาว่าจะทำอะไรบางอย่างที่มันดีงาม แต่ถ้าไม่ได้เป็นดังนั้นก็อาจจะมีการลงโทษหรือการชดใช้หรือเป็นการทำอะไรบางอย่างที่เองอาจจะเสียประโยชน์บ้างหรืออาจจะดูน่าละอายบ้าง ก็แล้วแต่ แต่ไม่เป็นการเบียดเบียนผู้คน หรือไม่เป็นการสร้างปัญหาผู้คน นั่นเป็นสิ่งที่ เราพึงตระหนัก การรักษาคำพูด การยืนไปที่คำพูดของตัวเอง หรือเรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้รับปากเขาโดยตรงเนาะแต่เป็นข้อตกลงกันเป็นที่เข้าใจกัน ว่า คุณควรจะมาทำงานแต่เช้านะ หรือควรจะมาทำงานตรงเวลาเลิกตรงเวลานะ อาจจะไม่เป็นกฎกติกาตายตัวก็ได้ แต่เป็นที่รู้กันอยู่ หรืออาจจะไม่มีข้อตกลงตายตัวว่าระหว่างทำงานไม่มาชิดแชทนู่นนี่นั่นนะหรือเข้าห้องน้ำไม่ควรจะเข้าบ่อยเกินไปเข้านานเกินไปอย่างเงี้ย แต่บางครั้งก็ เพราะไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าไม่ได้เรื่องผิดหรือเรื่องใหญ่โตอะไรก็เลยใช้เวลาในที่ทำงาน ทำอะไรบางอย่าง มากเกินจำเป็นทั้งๆที่มันควรจะเป็นเวลาให้กับงานถูกไหม ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็คุยกับลูกค้านานเกินจำเป็น คุยกับเพื่อนด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยเรื่องไม่ใช่หน้าที่ถ้าเป็นนักเรียนก็ชิดแชทกันไม่ว่าจะทาง ออนไลน์หรือจะเป็นการคุยกันระหว่างคุณครูสอน หรือหากิจกรรมอย่างอื่นทำเอาเนื้อหาวิชาอื่นมาอ่านหรือเอางานของวิชาที่ตัวเองยังทำไม่เสร็จค้าง หรือเรื่องส่งในสัปดาห์หน้า เพราะงั้นคือมันไม่ใช่ธุระหน้าที่ที่ต้องทำนะตอนนั้นน่ะ แต่เพราะว่าตัวเองไม่เป็นคำพูดงานเลยกลายเป็นงานด่วนใช่ไหม หรืองานเลยจำเป็นต้องทำนะตอนนั้น แล้วมาทำ ในเวลาที่มันไม่ใช่เช่นกำลังเรียนคณิตศาสตร์อยู่ก็ควรจะใส่ใจกับการเรียนคณิตศาสตร์ หรือถ้าหากว่าจำเป็นก็อาจจะต้องขออนุญาตคุณครู อาจารย์ท่านนั้นว่าขอเวลาประมาณเท่านั้นนี้นะเพื่อจะได้ทำอันเนี้ยมันจะได้เป็นการตรงไปตรงมาก็เป็นความซื่อสัตย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน คนที่ไม่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่ ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่รับการไว้เนื้อเชื่อใจ เผลอๆอาจจะไม่ได้รับการเคารพด้วยซ้ำไป คนที่พร้อมจะเปลี่ยน คำพูด เพียงเพราะเห็นผลประโยชน์เป็นหลัก คนที่พร้อมจะ กลืนน้ำลายตัวเอง พร้อมที่จะ ตระบัดสัตย์เพียงเพราะว่ามีประโยชน์เฉพาะหน้าเกิดขึ้น คนแบบนั้นเนี่ย จะถูกลดความน่าเชื่อถือ เขาจะอยู่แบบ ไม่อาจหาญ และผู้คนก็จะไม่ฟังเขาในแบบที่เป็นบุคคลน่าเชื่อถืออีกต่อไป เขาก็จะถูกมองข้าม คนก็จะสงสัยว่าไอ้ที่พูด เนี่ยเฮ้ยมันใช่เหรอมันจะทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยครั้งหลังๆก็ไม่มีใครเชื่อถือแล้วทีนี้ การทำงานหรือการใช้ชีวิตก็จะยากขึ้น วันนี้ก็ฝากเพียงนี้เนาะวันนี้ตั้งใจเลยทำคลิปนี้เพื่อจะชื่นชม กับคนจริงคนคนนี้เนาะ อาตมาไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวต้องบอกก่อน แต่สิ่งที่เขาทำ มันยอดเยี่ยมในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่ ให้เกียรติคำพูดตัวเอง และ การให้เกียรติคำพูดตัวเองนี่แหละมันเป็นเหตุปัจจัยสำคัญของคนที่ยอดเยี่ยม ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่เป็นจุดยืนกับผู้คนหรือที่จะ เป็นผู้นำให้องค์กร หรือหน่วยงาน หรือสังคมที่เองสังกัดอยู่ เจริญพร